เมาฉ่ำยำบันเทิง
วงการบันเทิงเดือดอีกแล้วค่ะ เมื่อเกิดมวยถูกคู่ ระหว่างอ๋อมแอมกับเพจดัง แฉมาก็ฟาดกลับหน้าหงายไม่มีใครยอมใคร ซึ่งศึกครั้งนี้จะจบลงอย่างไร แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ โดยเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นจากเมื่อเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยออกมาแฉอ๋อมแอม ซึ่งก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวแย่งผัวชาวบ้านที่มีลูกมีเมียแล้วว่ามันมาขอจบให้เลิกกล่าวถึงโพสต์ดิบดีบอกเลิกกับผัวเขาแล้วไม่เอาใครเป็นโสดหยุดสตอสักสิบนาทีเป็นไหมวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มึงยังพาไปห้างที่ขอนแก่นอยู่เลยเท่านั้นไม่พอเพจดังยังปล่อยภาพหลักฐานเด็ดเป็นภาพอ๋อมแอมใส่เสื้อสีขาวฟ้ากับผัวของจีจี้ที่ใส่เสื้อสีดำซึ่งก่อนหน้านี้อ๋อมแอมบอกจะเลิกยุ่งกันแล้วแต่ยังไปเดินห้างที่ขอนแก่นอยู่เลยจ้าอุ๊ยคุณพระแรงมากแรงจริงงานนี้จึงขอไปส่องใน เฟซบุ๊ก ของอ๋อมแอมซะหน่อยว่าเรื่องราวดังกล่าวจะมีมูลความจริงหรือไม่แต่พอส่องดูกลับเจอเรื่องพีคในพีคเมื่ออ๋อมแอมได้โพสต์ภาพชุดเดียวกับวันที่เพจดังกล่าวแฉว่าไปเดินห้างที่ขอนแก่นกับผัวของจีจี้แบบเป๊ะเวอร์ทำเอาขาเผือกถึงกับร้อง oh my god เลยจ้าจนเรื่องราวดังกล่าวรู้ไปถึงอ๋อมแอมเจ้าตัวไม่รอช้าออกมาฟาดกลับเพจดังและอธิบายชัดว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่โดยอ๋อมแอมเผยว่าตัวเองไปเจอผัวจีจี้ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องจริงโดยนัดผัวจีจี้ออกมาเจอเพื่อเปลี่ยนชื่อออกจาก ที บี บี เท่านั้นซึ่งผัวจีจี้ก็โอเคพอทำธุระเสร็จก็แยกย้ายพร้อมทิ้งท้ายฝากถึงคนที่ไม่เชื่อว่าหนูบอกไม่เอาคือไม่เอาเจอกันวันที่ สิบสาม แค่วันเดียวตอบความจริงใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเพราะหนูจบแล้วใครจะมาขุดมาพูดให้เรื่องแดงอีกก็ส่วนของเขาใครไม่จบแต่หนูจบเรียกว่าศึกครั้งนี้ระหว่างอ๋อมแอมกับเพจดังจะจบลงแล้วแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นจ้าเมื่อเพจดังออกมาแฉรอบสองว่าอ๋อมแอมไปกดห่วงใยในไลฟ์สดผัวของจีจี้อีกด้วยจ้างานนี้อ๋อมแอมก็ไม่ยอมอีกต่อไปออกมาแคปสตอรี่ที่ตัวเองถูกแฉพร้อมฟาดกลับเพจดังอีกว่ากูไปเปลี่ยนเอาชื่อออกกูผิดหรอถ้าไม่ใช่ธุระกูจะเอาตัวกูไปเสี่ยงเจอทำไมไม่เอาคือไม่เอาค่ะผู้ชายมีเต็มเนาะเรื่องบางเรื่องจะต้องประกาศบอกหรอว่าวันที่ สิบสาม จะนัดเจอผัวจีจี้ให้ไปเปลี่ยนชื่อให้อ๋อมแอมถึงจะไม่เล่นข่าวซึ่งใครไม่จบก็ช่างแต่กูจบแล้วกูศูนย์แล้วเมื่อคืนกูกดเข้าไปดูไลฟ์มือโดนปุ่มห่วงใยก็บอกว่ากูห่วงใยมันมันคุยเรื่องของมันและสุดท้ายมันก็มาเล่นกูพอนะจ๊ะมันก็มันพูดจริงไปหมดแล้วพร้อมทิ้งท้ายเจ็บจี๊ดถึงเพจดังที่ออกมาแฉอีกว่าไม่อยากต่อปากต่อคำกับคนประสาทแดกพูดแต่อันเก่าๆมาเล่าไม่จบขณะที่เพจดังออกมาซัดกับออมแอมทันทีว่ามึงล้ำมากเลิกพูดเถอะคนกินข้าวไม่ได้กินหญ้ามือลั่นไปกดโดนปุ่มห่วงใยยิงพูดยิงโป๊ะอีควายตู้ปอลอวิเคราะห์กันเองเลยจากประโยคแถแบบนี้ อุ๊ยแรงมากแรงจริงศึกครั้งนี้ระหว่างอ๋อมแอมกับเพจดังจะจบลงอย่างไรและจะมีอะไรออกมาแฉอีกหรือไม่งานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ